อันนั้นอยู่บ่ใส่กากน้ำตาลอยู่
ลูก
บ่
เค เอฟ สามหนึ่ง
ใช้แต่ หัวอาหารก็ไม่ได้กินมา นานแล้วนี่
อืม
กากน้ำตาลไม่ได้กินเลย
แต่ว่าตัวนี้มันบ่อยากเป็นรักษากันนี่
สูงมาก
บ่อยากสมยากบ่ตาว่า
นะ
บ่อยากสมยากอยู่บ่ กากน้ำตาล
กากน้ำตาลนะ มัน มันก็แล้วแต่นั่นแหละ กากน้ำตาลนี่มันไม่ได้ไปช่วยเสริมอะไรแล้วมันทำให้คอแห้งแล้วกินน้ำดีซื่อๆนี่
เครื่องดำ ปี ปีเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้เก้าเดือนนี่ เก้าเดือนแล้วนี่
อายุเก้าเดือน
เออ
<laughs> อายุเก้าเดือนครับ
เก้าเดือน
ตัวนี้
อันนี้สิบเอ็ดเดือนนี่
โอ้สุดยอด โอ้ เก้าเดือนนะครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าๆแล้วเกือบร้อยห้าสิบแล้ว เปิด เปิดไปที่ไหนครับตัวนี้ครับ
สิบเอ็ด
เปิดไปที่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้นะ สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดใหญ่
ไอ้ ขุมนี่ขุมวัวอายุสิบสองเดือนแล้วนี่มันเก้าเดือนนี่ต้องขยายนี่
เก้าเดือน อายุเก้าเดือนครับ โอ้โห สุดยอด
หน้าอกกว้าง
ถ่ายเต็ม